สวัสดีจ้าทุกคนจ้าสวัสดีงามๆนะจ๊ะเนาะมื้อนี้พบพ้อกับช่องสาวๆ in Sweden นะจ๊ะเนาะมากับปรินดา in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ามื้อนี้เฮากับพากันมาซื้อกับข้าวนะจ๊ะเนาะเราก็จะตามปรินดาไปซื้อกับข้าวอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้ะเราก็จะเข้าไปซื้อกับข้าวด้วยกันนะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยซื้อแล้วนะจ๊ะเนาะน้องเป็นคนไทยให้นะจ๊ะเนาะแล้วตอนนี้เราก็จะตามปรินดาเข้าไปซื้อกับข้าวกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าไปจ้าจ้ะทุกคน
ลืมซื้อข้าว
เราก็จะตามน้องเขาไปซื้อกับข้าวนี่คือร้านเจ๊กนะจ๊ะเนาะนี่ร้านเอเชียจังหวัดที่เรามาหรือว่าอำเภอที่เรามากันนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ
เอสกินทูน่า
อาหาร อาหารเอเชียที่ว่าผสมประสานกันไปจ้ะเข้าเลยเข้าไปนะจ๊ะน้อง
เข้ามาเลยค่ะ
โอเคจะตามน้องเข้าไปนะจ๊ะ
ร้านอะไร New China Trading เชิญค่ะ
โอเคจ้ะทุกคน
ไปเดี๋ยวเอากระต้า
เอากระต้าน้องเขาจะเอาตะกาต้ากระต้าหรือตะกร้านี่เองนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอเคจ้ะทุกคนตามน้องเข้าไปนะจ๊ะว่าไปดูกันนะจ๊ะว่าปรินดา in Sweden เขาจะซื้ออะไรกันนะจ๊ะ
จอยอันนั้นพริกเท่าไหร่นะอันนี้มันเป็นพริกแห้งอะไรนะพริกแช่แข็งอยากกินทุเรียนค่ะแต่ว่ามันแพงเหลือเกินร้อยห้าสิบ
สองฟูร้อยห้าสิบใช่ไหมจ๊ะหนู
นี่ที่จะเอาคือขนมถ้วย
น้องเขาอยากจะทานขนมถ้วยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนนะราคาห้าสิบแปดโคน
ห้าสิบแปดโคน
เอาเก็บ
ช่วงนี้ช่วงกำลังไส้แห้งนะจ๊ะ <laughs> ต้นเดือนไส้ก็แห้งกันทุกคนนะจ๊ะไม่ใช่แต่สาว
กรีดออกมานี่คือแบบว่าไม่มีเลือด
ไม่ใช่แต่สาวเหลือน้อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่ไส้แห้งนะจ๊ะเนาะปรินดาก็ไส้แห้งเหมือนกันจ้ะทุกคน
มามาเดี๋ยวจะกินข้าวสยาม
เดี๋ยวนี้ก็กินหมาม่านะจ๊ะทุกคนน้องก็จะซื้อท่าสยามไปกินนะจ๊ะ
ข้าวสยาม ข้าวสยามเอาไปลองกินดูอันนี้มันเป็นสูตรนะสดแต่สาวๆคือเขาจะทำเองค่ะอันนี้คือเราขี้เกียจนี่จะซื้ออันนี้จะเอาไปปลูกถั่วงอก
น้องก็จะซื้อถั่วงอกจ้ะไม่ใช่สิถั่วเขียว
ซื้อถั่วเขียวอะซื้อถั่วเขียวแต่ว่าจะได้ถั่วงอกนี่อะไรเส้นบะหมี่ก็ซื้อไปแล้ว
ต้อง ซื้อยังอ่ะ
นี่อะไรทำขนมชั้น
น้องมองไม่เห็นเลยมองเห็นแต่มองเห็นครึ่งตัว
โอ้โหทำไมเป็นครึ่งวะ ดูที่ว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่วันนี้ มีงบสองร้อยโคน
อืมน้องก็มีงบอยู่สองร้อยคนจะทุกคนจ๋าถ้าไม่พอเราก็ไปปล้นธนาคาร
ธนาคารช่วงนี้ก็ พูดไม่ออก
ไม่มีตังค์ ธนาคารก็ไม่มีตังค์แต่ทุกคนจ๋าธนาคารก็จนนะจ๊ะ
นี่ว่าจะซื้อซอสอันนี้ของพี่สาวซื้อไปเท่าไหร่นะ
เอห้าสิบมั้งพี่ไปซื้อที่ร้านเจ๊กที่บ้านอ่ะเอเอเอยี่ห้อนั้นอ่ะเอเอเอสีดำน่ะมันจะอร่อย จะเผ็ดกว่ากันไงไอ้นี่ของของเด็กๆเขากินกัน
ดำ ก็ดำแดงดำหรือดำแดง
ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ไง
แดงดำหรือดำแดง
ไอ้สีดำเนี่ยมันจะเผ็ดกว่า
อันนี้ใช่ไหม
อืมใช่ มันจะมีมันจะรสชาติมันจะดีกว่า
อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยเอาไปจิ้ม ซอสอะไรนะ ซอสของเกาหลี ชอบมันนี้มากเลยคือกระปุกอะไรนะแดงดาว
มันจะหมดอายุเร็วกว่าไงพี่เคยซื้อเออ
นี่เหรอ
มันจะหมดอายุเร็วเพราะว่าพี่เคยซื้อพอแกะปุ๊บมันถ้ากินไม่หมดแล้วไอ้กลิ่น
อ๋อ
กลิ่นฉุนมันจะหมดไงสู้สู้ไอ้พวกเป็นหลอดๆไม่ได้
เอามันต้องเอาเข้าตู้เย็นเหรอ
ไอเนี่ยถ้าหลอดๆแบบเนี้ย ที่เรากินกันวันนั้นอ่ะจะดีกว่า นี่อ่านั้นมิวอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มีอุปกรณ์ทำทุกอย่างเลยอันนี้
มีอยู่ที่บ้านแล้ว
ใช่อันนี้คือต้องเปลี่ยนบ่อยๆค่ะเดี๋ยวขึ้นรา
ไม่ให้มันถูกน้ำมันดีที่สุด
แล้วมันจะไม่ต้องล้างเหรอไม่ต้องล้าง
ฮะไม่ล้างไม่ให้มันถูกน้ำไง โอเคจะทุกคนตามน้องเข้าไปนะจ๊ะ
อันนี้คืออยากกินอะไรนะผัดไข่มุกชานมไข่มุก อุ๊ยมีหลายสีเลยเนี่ยสีแดง ไม่ใช่สีเขียว ซื้อชานมไอ้ไข่มุกไปต้ม เกินหรือยังเนี่ย
โอ้โห มาตั้งไกล มันจะซื้อแค่สองร้อยเนี่ย มีปีโป้ขายด้วย
สีอันนี้
ทุกคนจ๋ามีปีโป้ขายด้วยนะจ๊ะ แต่ที่ที่เราอยู่ไม่มีขายนะ มีทุกรสทุกชาติเลยจ้ะทุกคน
อุ๊ยมีกุนเชียงด้วย กุนเชียงเวียดนามเนี่ย
อยากทำกุนเชียงกินมั่งเนี่ยเนาะพูดถึงว่า
ทำเป็นเหรอ อันนี้คือเห็ดเผาะ
น้องเขาอยากกินเห็ดเผาะค่ะทุกคนจ๋า <laughs> ไม่ใช่ คืออยากให้ดูว่าที่นี่ก็มีเห็ดเผาะขายนะจ๊ะ แต่ว่าราคาก็อาจจะสูงไปหน่อยนึงนะจ๊ะทุกคน เพราะว่า เอ่ออดอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะจ๊ะเนาะ เอากลับไปกินบ้านเฮาดีกว่าเห็ดเผาะก็ได้บ่ต้องกินดอก
สี่สิบโคน
สี่สิบโคนจากถุงนั้นนะจ๊ะเนาะ
เกือบร้อยห้าสิบ
แพงอยู่นะจ๊ะเห็ดเปราะ กลับไปกินเห็ดผึ้งหวานที่บ้านเราก็ก็ได้นะพูดถึงว่าอันนี้ก็เป็นแผนกอันนี้คือแผนกอะไรจ๊ะหนู
อันนี้คือแผนกซอสค่ะแผนกจอส
แผนกจอร์ดนะจ๊ะทุกคน
ก็มีไตปลา
ใช่ค่ะ
พวกอาหารกระป๋องพวกอาหารแห้งเงี้ยค่ะเวลาไปตักบาตรเนี่ย ซอส
ไม่ร้องเพลงให้ฟังเหรอคะ <laughs>
พี่ไม้เหรอ เดี๋ยวพี่ไม้เลือกไม่ถูกว่าจะเอาพรีเซนเตอร์คนไหน พี่ไม้
ตะกี้ตะกี้สาวละน้อยก็มาร้องเพลงให้ฟังแล้วนะจ๊ะเอาพี่เอาพี่ไม้มาร้องนะจ๊ะ
มีแต่พี่ไม้อะไม่มีคนอื่นเลยอะ สาวๆร้องไปแล้วอะเดี๋ยวไม่อยากแย่งซีน
โอเคจ้ะทุกคนแผนกนี้
ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปจ่าย
แผนกนี้ก็คือแผนกปลากระป๋องนะจ๊ะทุกคน
ปลากระป๋องแล้วก็พวกซอสอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะซ่อสมีไงพันพันซอสสุกี้
ปลากระป๋อง ใช อยากจะกินของอร่อยอร่อยก็ต้องมาแถวนี้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเพราะว่าจังหวัดที่เราอยู่ของไม่มากมายขนาดนี้นะจ๊ะเนาะเลือกกินไม่ค่อยได้จ้ะทุกคนแต่ที่นี่มีของกินและของให้เลือกใช้มากมายจ้ะทุกคนจ๋า
ไม่ค่อยมีขนมเลยอ่ะ ขนมบางที่
นี่ไงข้างหลังนี่ไม่ใช่เหรอขนมอ่ะ
เนี่ยหรือขนมถั่ว
มีถั่วปัก
ถั่วปักอ้า
ถั่วปักอ้า
นี่เกาลัด อันนี้อะไร
ขนมลดราคานึกว่าขนมป้ายแดงอ่ะไม่เอาผักเหรอหนู
อุ้ยอันนี้ท่าสยามแต่ว่าเป็นแบบสุกี้
ทาสสยาม
เจอนี้นี่ไงต๊อกบกกี้เออ
ก็ได้มาม่าอะไรนะต๊อกบกกี้เหรอ <laughs> ชื่อเรียกชื่อยากมาก
อันนี้มันเอาเข้าเวฟได้ด้วย อันนี้จะรู้ดีอ่ะ
โอเคน้องได้ไปแล้วอันหนึ่งนะจ๊ะทุกคน มีมันฝรั่ง ไม่ใช่มันฝรั่งขอโทษนะคะมันเทศค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีเผือกข้างล่างนะจ๊ะเนาะเผือกมาจากบ้านเรานี่แหละจ้ะทุกคนมีเผือกมีมันเทศ แล้วก็ มีมะขามหวาน
อันนี้ ซุปโตติสมันฝรั่ง
อืม มีมะขามหวานค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าราคาก็
ไปดูผักสด
มีมะ มีมะละกอสุกด้วย โอเคจ้ะทุกคนเราก็มา
นี่ไงมันมีแป้งต๊อกบกกี้โดยเฉพาะ
เราก็มานี่นะจ๊ะทุกคนจ๋ามาแผนก มาตรงที่ว่า ขายผักนะจ๊ะเนาะ
วันนี้ดีกว่านี่มันเป็นแป้งให้เลย เป็นอะไร
อืม
แล้วก็จำเห็ด อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะ
เห็ดเข็มทอง
เห็ดทอง เอาไปย่างกิน
ผักมีทุกอย่างมากมายนะจ๊ะทุกคนจ๋า ผักสดๆมากมายมีทุกอย่างค่ะทุกคน มีใบยะนาง มีพริกที่เผ็ดที่สุดนะจ๊ะนะฮับบันนี่เราก็มีขายนะจ๊ะทุกคนจ๋า พริกพริกพริกที่เผ็ดนะจ๊ะนะ
ถ้าไม่มีอะไรนะ เขาเรียกเห็ดอะไร
เออ
ตักเอชิ
มีพริกสดๆ มีถั่ว มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้เห็ดอะไร ไม่รู้ <laughs> เพราะไม่เพราะไม่เคยได้เพราะไม่เคยซื้อกินนะจ๊ะนะ
เห็ดอะไรชิเมจิอะไรเนี่ย
อันนั้นประมาณนั้นแหละ
อันนี้ได้
ไปจ่ายตังค์โอเคจ้ะทุกคนจ๋า จ่ายสิเดี๋ยวไปรอคิว
กะเวลาได้ถูกมากเลย
โอเคจ้ะทุกคนจ๋าเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะในการช้อปปิ้งด่วนๆของเรานะจ๊ะ <laughs> ด่วนมากเลยด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะจ๊ะรีบเข้ารีบออกจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่าไม่มีตังค์นะจ๊ะ <laughs> ยินสักสมิธแก
อยู่นานก็จะเสียตังค์เยอะ
โอเคเราก็จะไปต่อจ้ะทุกคนจ๋าเราก็ไปหาอะไรกินกันหรือว่าเราจะไปเที่ยวต่อนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าตอนกินนะจ๊ะบ๊ายบาย